สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ และจากผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอสตันวิลล่าค่ะก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะแพ้บอร์นมัธไป สอง ประตูต่อสาม เชลซีแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป หนึ่ง ประตูต่อสอง วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ค่ะชนะเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อศูนย์ เอเวอร์ตันแพ้ฟูแล่ม หนึ่ง ประตูต่อสาม เซาท์แฮมป์ตันแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ ประตูต่อสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเลสเตอร์ซิตี้ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ที่ฟอร์มดีต่อเนื่องนะคะ โดย ห้า นัดหลังสุดค่ะชนะรวดอยู่ในอันดับที่ สอง โดยลงแข่งไป สามสิบ นัดมี เจ็ดสิบ คะแนนค่ะ ทำให้ตอนนี้พวกเขาตามหลังปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูง ที่จะลงแข่งขันในคืนนี้อยู่เพียง สาม คะแนนเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นเข้มข้นขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละค่ะ ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่หลังจากชนะติดต่อกันมา ห้า นัดนะคะก็ถูกหยุดสถิตินั้นไว้ในสัปดาห์นี้ค่ะ แต่ว่าพวกเขาก็ยังอยู่ในอันดับ สาม โดยลงแข่งไป สามสิบ นัด มี ห้าสิบหก คะแนนค่ะ ด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับที่ ห้า ลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัด มี ห้าสิบสาม คะแนนค่ะ มาดูกันที่แอสตันวิลล่าค่ะ หลังจากที่อูไนเอเมรี่และลูกทีมนะคะ เริ่มตั้งตัวได้ค่ะ พวกเขาก็ออกสตาร์ทได้เต็มกำลังค่ะ และสามารถเก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัดติดต่อกันค่ะ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ หก นะคะ โดยลงแข่งขันไป สามสิบเอ็ด นัด มี ห้าสิบ คะแนนค่ะ ตามหลังทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ ที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เพียงแค่ หก คะแนน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพลิกฟอร์มจากการหนีตกชั้นเมื่อช่วงต้นฤดูกาลกลับมาลุ้นพื้นที่ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปได้แบบเต็มตัวค่ะส่วนไบรตันค่ะที่แพ้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็คืนฟอร์มได้อีกครั้งค่ะ ทำให้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด โดยลงแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี สี่สิบเก้า คะแนนค่ะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะคะที่ฟอร์มเริ่มแกว่งค่ะ โดย ห้า นัดหลังสุดยังไม่ชนะใคร และเป็นการแพ้มา สาม นัดติดต่อกัน โดยพวกเขาก็ยังอยู่ในอันดับที่ เก้า ค่ะ ลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี สี่สิบสาม คะแนนค่ะ ส่วนฟูแล่มค่ะที่แพ้มา สี่ นัดติดต่อกันนะคะ ก็กลับมาชนะได้อีกครั้งในสัปดาห์นี้ค่ะทำให้อยู่อันดับที่ สิบ โดยลงแข่งไป สามสิบ นัดมี สี่สิบสอง คะแนนค่ะ ต่อกันที่เชลซีนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นแฟรงค์ลัมพาร์ดนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ โดย ห้า นัดหลังสุดเสมอ สอง แพ้ สาม ยังไม่ชนะใคร ทำให้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ โดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี สามสิบเก้า คะแนน จึงถือเป็นการบ้านสำคัญของแลมพาร์ดค่ะในการพาทีมกลับมาให้ได้ในช่วงท้ายฤดูกาล ส่วนคริสตัลพาเลซค่ะที่ฟอร์มกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง โดย ห้า นัดหลังสุดค่ะชนะ สาม แพ้ สอง และเป็นการชนะ สาม นัดติดต่อกันทำให้อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ค่ะ โดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี สามสิบหก คะแนนค่ะ ส่วนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ค่ะที่ ห้า นัดหลังสุดตอนนี้นะคะ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง อยู่อันดับที่ สิบสาม ค่ะ โดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี สามสิบสี่ คะแนนค่ะ ส่วนบอร์นมัธนะคะที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะ ชนะ สาม แพ้ สอง อยู่อันดับที่ สิบสี่ โดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี สามสิบสาม คะแนนค่ะ ตามมาด้วยเอเวอร์ตันค่ะที่สถานการณ์ของทีมยังไม่ดีขึ้นที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด โดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะคะที่ในสัปดาห์นี้ค่ะเป็นการเปิดตัวในการคุมทีมของดีนสมิธผู้จัดการทีมที่เข้ามาทำหน้าที่แทนเบรนแดน โรเจอร์ที่ถูกปลดออกไปนะคะแต่พวกเขาก็กลับมาต้องเจองานแข็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จึงทำให้ ห้า นัดหลังสุดค่ะเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยังไม่ชนะใครรั้งอันดับที่ สิบเก้า ค่ะโดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบห้า คะแนนและจากเกมการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะคะเหลือเพียง เจ็ด นัดเท่านั้นค่ะจึงถือว่าเป็นงานใหญ่ของดีนสมิธที่จะต้องทำให้ทีมจิ้งจอกสยามนั้นหาจุดเปลี่ยนและกลับมาสู่เส้นทางในการหนีตกชั้นได้ให้เร็วที่สุดค่ะปิดท้ายกันที่เซาท์แฮมป์ตันนะคะที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยังไม่ชนะใครอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ค่ะโดยลงแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ และในวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มีเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด เตะกันอีก สอง คู่นะคะ เริ่มเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับอาร์เซนอล ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ Nottingham Forest จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ